ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้โหศัตรูเขาไม่เล่นตรงกลางเลยว่ะเฮ้ย มาแล้วหนึ่งคน เอ็งคิดที่จะเดินเข้ากล่องอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยเพื่อน จะหนีกลับเองก็หนีไม่ทันแล้วเพื่อน
Special point.
โอ้โห รอดตายอย่างหวุดหวิดครับท่านผู้ชม หากระสุนปืนไม่เจอด้วยครับเมื่อตะกี้นี้เนี่ย
Special point.
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้ผมรู้สึกว่าท่านผู้ชมจำผมได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย อันแน่ อย่างน้อยก็เจ็บแล้วครับนิดนิดนึง แต่ผมว่าศัตรูเขาน่าจะไม่ออกหรอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเอ็งมาตรงกลางกันหมดเลยเหรอครับเนี่ย อ้าวรอบนี้ไม่มีใครเล่นกลางแฮะ ปืนพี่แรงไอ้น้องไม่ต้องห่วง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ็งตายกันหมดทีมเลยเหรอเพื่อน เอาดิ ผมก็นึกว่าผมเคลียร์คอมหมดแล้วซะอีกครับท่านผู้ชมที่ไหนได้เขาอยู่กัน3คนครับ ฮั่นแน่เองก็เล่นฟาร์มาสเหมือนกันเหรอครับเพื่อนแต่ผมยิงโดนเขาอยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วศัตรูคนนั้นเนี่ยเจ็บแน่นอนครับท่านผู้ชม ตัดได้สวยเลยครับเพื่อน
Headshot. Special point.
ถูกต้องครับ มันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะ nerf มันสักทีหนึ่งเลยอะ อื้อหือแต่ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับ แม่งยิงแรงชิบเป่งเลยว่ะเฮ้ย ชอบครับชอบชอบ รอให้ศัตรูกระโดดขึ้นท่อมาได้ครับ เออสวยเลยเพื่อน ดันเข้าไปทางนั้นแหละครับ โคตรแรงครับท่านผู้ชม ปืนบ้าอะไรอันตรายชิบเป่งเลยครับ ดีนะที่ปืนกระบอกนี้ไม่มีวางขายแล้วครับ ผมให้หัวเขาแค่เม็ดเดียวก็พอแล้วนะครับเนี่ย ให้ตายเถอะเพื่อน เขาดันเข้ามาอย่างนี้เนี่ยไม่เกรงใจฟาร์มาสผมเลยนะเฮ้ย
Special point.
บอกเลยนะครับว่าไกลแค่ไหนก็ไม่กลัวครับท่านผู้ชม
Grenade.
เออ ระเบิดฟรีย้อยลงมาแล้วครับ1ลูก
Special point.
หันหลังให้อย่างนี้ก็สวยสิครับ
Special point.
โอ้โห ยิงโดนแค่ไม่กี่นัดศัตรูก็ตายแล้วเหรอครับเนี่ย มันจะเกินไปแล้วนะเว้ยเฮ้ย เสียงเท้าข้างหน้าผมเมื่อกี้นี้เนี่ยยังมีอยู่อีกนะครับ
Headshot. Headshot. Double kill. Double kill. Grenade.
ระเบิดฟรีย้อยลงอีกแล้วครับ นี่แหละเองอยากเล่นหน้าต่างเองก็ต้องเจอแบบนี้ครับเพื่อน โอ้ ศัตรูเขาดันเข้ามาทางแคบว่ะท่านผู้ชม โอเค ผมพีออกมาไม่เจอใครเลยครับ เองยิงโดนผมแล้วไง ผลสุดท้ายแล้วกรรมก็ตามสนองจนได้ครับ เรียบร้อยผมปลดล็อก 20 คิวแล้วครับท่านผู้ชม ไหนมีใครจะเล่นหน้าต่างไหมล่ะเฮ้อ ผมนี่ขึ้น scope รอยิงเลยครับ แต่เอาจริงๆทางเลือกของ scope เนี่ย ถ้าเกิดไม่จำเป็นอย่าใช้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันเสียจังหวะครับ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากขนาดนั้นด้วยอ่ะ
Grenade.
Nice.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่างน้อยก็ได้ระเบิดฟรีมา1ลูกครับ โอ้ เสียดายจังเลย
Special point.
ให้ตายเถอะเอเอคุง
Double kill.
ทีแรกผมก็คิดว่ายาวเขาจะเข้าเพิ่มต่อซะอีกสรุปแล้วไม่มีใครเข้ายาวต่อเลยครับ
Special point.
เองหนีไม่พ้นแสงของผมหรอกครับปาดักเอาไว้ซะขนาดนั้นแล้วยังไงผมก็ต้องได้บ้างแล้วแหละ
Double kill. Special point. Double kill.
ไม่ไหวว่ะเฮ้ย สะพานมีคนครับท่านผู้ชม เสียงเท้าทางโมงยังมาเพิ่มอยู่อีกครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ